สามสัญญาณอันตรายบอกว่ามันไปไม่ได้แล้วมันไปไม่ไหวในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเริ่มเสื่อม มันจะมีสามสัญญาณนะคะ ที่ครูรินจะมาส่งต่อให้นี่สัญญาณที่หนึ่งก็คือบทสนทนา เวลาที่อยู่ด้วยกันสองคน บทสนทนามันไม่มีแล้ว มันไม่มีเหมือนเดิมแล้วไม่มีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนคุยกันน้ำไหลไฟดับ แต่ตอนนี้นะคะ นั่งอยู่ด้วยกันตั้งนานก็ไม่รู้จะคุยอะไร สมมุตินั่งรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ก็ยังไม่มีอะไรคุยกันนั่งเงียบไปทั้งตลอดคันแบบนี้ก็คือเริ่มเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วนะคะ แล้วอันที่สองก็คือ ความสัมพันธ์ที่อยากมีความเป็นส่วนตัว ถ้าเขาบอกว่าอยากมีเวลาส่วนตัวอยากอยู่คนเดียว ไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามแต่ประมาณนี้นะก็คือ บอกเลิกแบบสุภาพเขายังไม่อยากมีคุณในชีวิตเขาอาจจะมีคนอื่นนะคะ แต่เขาอยากรักษาน้ำใจไม่อยากให้คุณเสียใจนั่นเอง แล้วอันที่สามก็คือ การที่เขาไม่ให้คุณเป็นที่หนึ่งไม่เห็นความสำคัญคุณเขาจะมีเพื่อนสำคัญกว่างานสำคัญกว่า หรืออย่างอื่นที่สำคัญกว่าคุณ คือเขาไม่ได้คิดถึงคุณมาเป็นอันดับแรก ไม่ได้มีเวลาที่มันเป็นเวลาคุณภาพด้วยกัน ไม่เห็นความสำคัญของคุณ อันนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมากๆนะคะ ใครที่เจอสามสัญญาณนี้จงระวังไม่อยากให้ความรักเสื่อม คุณจะต้องรู้วิธีที่จะป้องกันไม่ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเสื่อมนะคะ เอาสามวิธีนี้ไปแล้วก็ไปเช็คให้ดีๆนะคะ แล้วขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักและขอให้มีความสุขกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ